สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะ Heart Gamer TV วันนี้เราก็มี เราไม่ได้ตั้งใจเชิญเข้ามานะอันนี้เราจุดธูปเรียกเข้ามานะ อันเขาชื่อคุณโกดนะขอเสียงคุณโกดนะฮะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าคุณจะยิงอยู่ทิศทางเดียวเลยใช่ไหมฮะ
เออก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะ
มาเตรียมตัวช่วยกูยิงเลย
กูว่ามึงช่วยกูยิงดีกว่า
วันนี้เราก็มาอยู่กับโหมดยิงบักแมลงนะ
ความจริงก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
แต่ก็เล่นเอา XP นะ
ใช่ จริงเลยว่ะยิงแม่งนัดเดียวไม่ตาย
ตอนนี้ผมก็อยู่ในระ
เฮ้ยมันเข้าไปแล้วเฮ้ย
ดับสูงสุดนะ เราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าสูงสุดเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนนะวันนี้ก็ได้มาพิสูจน์กันนะ
โด
พิสูจน์
อืมพี่โต
มึงอะไม่ใช่กูยิงเลยอะวันๆทำหอกแล้วอยู่ชูโง่อยู่อะ
นี่ไงกูยิงช่วยมึงอยู่เนี่ย เฮ้ยมาข้างนี้ก็
ชอบสาวแหน่นี่ก็ไม่บอก ก็ไม่ต้องถามนะว่าคุณไอออนไปไหนคุณไอออนเขาไม่ออนนะเขาเด็กเรียนนะเขาเรียนตอนกลางคืน เขาเรียนพิเศษตอนกลางคืนนะส่วนเราก็มานั่งเร็วๆ มานั่งทำเชี่ยอะไรอยู่ไม่รู้นะ
โอ้โหเร็วเลยอ่ะ
โอ้ยคุณโก๊ตคุณมันเร็วอยู่แล้วคุณไม่ต้องพูดถึงอะไรหรอก
อืม
คนมันเร็วได้ไงกำเนิดแล้วขอด่าที
โอ้โหสุดยอดเลยแสบ
คุณยิงไปก่อนนะคุณยิงไปก่อนนะ
อ่ะโอเค
ผมตามนะผมตาม
เอา
<laughs> คุณไป
กูก็ได้เลยเฮ้ย
เอ้ยมันมาฝั่งนู้นแล้วคุณหัดดูมั่งเนี่ยวันๆหัดทำอะไรสายตาดูอะไรสายตาดูแต่น้องแนทใช่ไหม สายตาคุณแม่งดูแต่น้องแนทนี่หว่าโอ้โหไม่บอก เอ้าไอ้เชี่ยแม่งว้าว เอาได้ไงวะ
เอามึง
ว้าวว้าวไอ้สัส
เฮ้ยตัวนี้มาเว้ย
ตัวอะไรมาอีกอะโอ้โหโอ้โหมังกรมีปีก
มึงเกียร์อะไรเดี๋ยวกูเกียร์นี่
พูดได้ไงให้กูเคลียร์ ถ้ามึงไม่ปัญญาอ่อนก็สมองเสื่อมอะ โหมึงให้กูเคลียร์ได้ไงเนี่ย จะเอาไหวป่ะเนี่ย
ไหวเฮ้ย
เร็วเร็ว จะไม่ไหวแล้วกูอะ จะแตกแล้วเนี่ย จะแตกแล้ว ไม่ไหวแล้วเอ้ย เฮ้ยมันออกไปสองตัวทำไงดีวะ
ออกไปก่อน
ออกไปสองตัว กูบอกแล้วอย่าเล่นยากสุดอย่าให้กูรู้นะใครสร้างห้องอ่ะ
แต่กูรู้นะ
อย่าให้กูรู้นะมึงอย่าให้กูรู้
ใครอ่ะ
เกมนี้ก็สามารถเล่นกับพวกเราได้นะ ตอนนี้ผมก็มีแคนแมงมุมนะเป็นแคนที่น่ากลัวมากนะศัตรูเห็นก็คือช็อกตายไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้เลย เฮ้ยคุณมาดูปืนพกผมดิ
ไหนอะ
สวยเปล่าสวยเปล่า
ปืนอะไรวะ เฮ้ย M191 ใช่ปะ
แน่นอนนะ
โอ้เดาถูกด้วย
สวยอ่ะอ๋อสุดยอดนะไม่ ดูจากลักษณะปืนไม่น่าจะเดานะแค่คุณดูด้วยจิตสัมผัสก็น่าจะรู้แล้วนะ
เล่นคอมพิวเตอร์มาบ่อยรู้เลย
รู้เลยเฮ้ยผมมีระเบิดทำลายล้างคุณไม่ต้องกลัว เอาอยู่รู้สึกว่าตานี้บอสมาเปล่าวะ
น่าจะใช่มั้ง ที่ไม่เคยเล่นระดับยากเลย
นั่นไงบอสมาเห็นไหมกูพูดไม่ผิด
นั่นไง
พูดไม่ผิดมันลอยมาได้ไกลเลยฮะ
นั่นไง จะพูดทำไมวะ
ไม่น่าพูดเลยเนาะ
อืม
เอามึงเอาระเบิดทำลายไปกินก่อน บอสอะนั่นบอสอะหัดยิงมั่งวันๆทำอะไรอยู่ชูมู
ได้อย่าให้กู
สาวแหน่สาวแหน่
อื
น่าผมเก่งมาผมยิงได้
ม โอ้โหคุณแย่งผมอะ
ไม่ทันเลย เฮ้ยมันจะออกไปแล้ววะ
เอ้าอีกแก
ทำอะไรอยู่อะ เห็นไหมนะมันออกไปตั้ง
อืม
เห็นไหมนะมันออกไปตั้งตัวหนึ่งอะ
ถ้าอย่างนั้น
เร็วช่วยกันยิงดิทำอะไรอยู่เนี่ยชูมูเหรอ
ไงยิงอยู่เนี่ย
มึงยิงที่ไหนมึงแอตแทกอยู่
นั่นแหละเหมือนกันแหละ
อ๋อเหมือนกันใช่ไหม เฮ้ยเหี้ยปืนร้อนว่ะ เฮ้ยมึงทำมาก็มาเขืออยู่ไหนช่วยกันยิงอยู่แล้ว
เฮ้ยกระสุนหมด
ควาย เร็วเดี๋ยวกูต้านไม่อยู่ เห็นไหมเนี่ยกูต้านไม่อยู่แล้วเนี่ย
นี่ไง โอ้ กระสุนกูก็หมดเลย
ก็อยาก
เห็นใจปืนกูมือ
ก็ทะลุให้มันทะลุมันจะหมดก็อยากให้มันหมดดิ
โอ้ทำง่ายเนาะ
ทำง่ายโอ้โหคิด มึงเพิ่งคิดได้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว นี่ผม cast ไปกี่นาทีแล้วเนี่ย cast ไปได้3-4 นาที
อ่า มา
เอ้ยสนุกว่ะ แย่ง นี่คนนะมันมาฝั่งซ้ายก็มีนะ บอสมีบอสด้วยมีบอสด้วยฮะ
มีบอมมาแล้วยิงบอมก่อนไหม
ยิงรอบอสกันเลยฮะถ้าบอสออกไปได้นี่วืบเลยนะ น่าเก่งมากกูเก่งมาก คุณนะมึงมาทำหอกกับตรงสะพานนะรีบวิ่งไปที่ป้อมปืนนะ
ครับ
นั่นแล้วก็ อยู่ดีไม่ว่าดีไปสั่งระเบิดลงทำไม
เห็นมันน่าสั่งดิ
นะสั่งนะ โอ้โหมาแล้ว นั่นโอ้โหยิง RPG เป็นนัดเดียวไม่ตายความเทพของมันนะ
อืม แล้วมันจะออกไปได้แล้วนะ
ยังแน่นอนอะ
สีแดงมาเลยพี่ตัวสีแดงมา
โอ้โหเฮียปืนกูสีแดงนะ เฮ้ยช่วยกันทำมาหากินหน่อย
เดี๋ยวกูช่วย
นั่น มันจะออกไปหลายตัวนะ
โอ้แล้วก็
เร็ว
เล่นกันอยู่แค่สองคน
ก็คุณนะคุณสร้างห้องในระดับยากสุดอะใครไปเล่นไหววะ
คนรู้ผมนะหัดพูดที่ถูกมั้ง
อ๋อผมว่าผมพูดถูกเลยนะคุณหัดดูแถบข้างบนมั้งว่ามันเหลือเท่าไหร่
โอ้เลยเยอะมากอ่ะ
<laughs> เยอะจริงๆนะ ตอนนี้เราก็เล่นไปถึงโลที่ไอ้จะแย่งกูขึ้นบนไหนเสีย
โอ้มันต้องแย่งกันดิ
วันนี้เราก็เล่
คุณก็กระโดดขึ้นมาเลยไม่ต้องขึ้นหรอกบันไดอ่ะ
นกันไปถึงโลที่5นะเราจะผ่านโลที่5หรือเปล่าต้องเป็นกำลังใจช่วยนะ
เอ้า
ว้าวว้าวว้าว
ไม่ได้วะ
ยังมีดาวยังมีดาว ระเบิดเพลิง เอาไป
เอาไป
เดี๋ยวผมไปคุ้มกันทางอื่นก่อนนะ
เออไปเลยไปเลย
ผมไม่คิดจะไปมึงไล่กูหรือเปล่า รู้สึกว่ามันจะมาทางนี้ทางเดียวนะ
อืมใช่
แล้วบอสแม่งก็มาอยู่
ไอ้ทางมีทางข้างซ้ายอยู่
อ้าว เฮ้ยรู้สึกมันจะทยอยมานะตอนนี้ โอ้โหมันไม่ทยอยแล้วมันมาเยอะแล้วตอนนี้มันมาเยอะแล้ว คุณน่าทำมาหากินอะ บอก
ผมทำมาหากินอยู่ตรงนี้อยู่
ไปด้วยเร็วมันจะมาแล้วว้าว
ไปเลย
โอ้โห
ยิงไปก่อน
over fear โอเอโอโอ over here ครับไม่ใช่ over fear
อืม
เดี๋ยวเอ้ยผมมีระเบิดทำลายอ่ะ
เดี๋ยวรอมันมาก่อน
จะขว้างดีป่าวะเนี่ย
มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
ผมกำไว้ตรงมือนะ เอาไป นั่นเก่งว่าวเก่งว่าวไม่บอกไม่รู้นะว่าพะแนงหมู
อืม
คุณจะเพิ่งยิงไงผมจะปล่อยโบนัสให้มันอะ
เอาไฟเลยอะ
เอาไปเอา โอ้ กระหน่ำซัมเมอร์เซล
แล้วมันโดนไข่มั่งมัน
ก็โดนเป็นบางตัวนะ คุณนะมันจะออกประตูไป
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันออกอยู่อะไรนะเฮ้ย
มันก็ตัด
อ่า
ทันนะ
ผ่านละผ่านละผ่านละ
เราก็ผ่านรถที่5ไปได้ด้วยดีนะ
<laughs> ดูดีมากเลย
ด้วยดีด้วยดีแทบตายนะแทบลองนะ ถ้าไม่มีที่สั่งระเบิดลงในกูว่าเป็นเลยเป็นขี้นะ โอเค
โอเคโอเค
คุณไอออนโทรมา
อืม
โค้ชคุณไอออนโทรมา
เอาเลย รับดิ
โทรมาทางโทรศัพท์มือถือ
อ๋อ
ไม่ได้โทรมาทางสกายอ่ะ ยิงครั้งนี้ให้ตายก่อนแล้วกัน
อืม
นั่นได้ระเบิดทำลายอีกแล้วอะเก่งมาก กระสุนหมดครับ เฮ้ยคุณช่วยทำมาหากินบ้างดิฮะวันๆทำอะไรอยู่อะ
ก็เนี่ยนะช่วยอยู่แล้วรู้สึกจะมีบอสมานะ
ไม่กลัวฮะคุณไปยิงลูกสมุนนะยิงให้ตายหมดทุกตัวคุณอย่าอู้ฮะอย่าอู้ฮะ บอกว่าอย่าอู้
โอ้โห
โดดยิงแม่งเลยนี่เก่งเปล่าเก่งเปล่า
แล้วมันไปแล้วยัง
บอสไปไหนเราไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยคุณนะผมบอกช่วยทำมาหากินนะ
ก็เนี่ยครับช่วยอยู่เนี่ย
วันๆคุณทำอะไรมั่งนานยิง RPG ใส่เวงเก่งเปล่า
อืม
โอ้โหมันมากันเยอะ
มันมาเพียบเลย
อย่างนี้ต้องเจอระเบิดเพลิงเล็กน้อยอะ พายวัตฮอลแล้ว
เอา
เอ๊ะระเบิดธรรมดาก็มีอะ แฟลชแบงก์ก็ ไม่พลาดไม่ได้นี่ก็มี
อืม เอ้ยเมื่อกี้ผมเผลอหลุดไปอ่ะ
เฮ้ยหลุดไปไหนนะอ๋อรู้ว่าหลุดออกจากเกมโอ้โหแม่งตกใจหมดเลยกู
ผมไม่ต้องตกใจ
เฮ้ยออกประตูไปได้นะคุณทำมาหากิน
เออเออแล้ว
คุณน่าจะมาอยู่นะเร็ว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  โอ้โห เฮ้ยโอ้โหมันจะออกไปได้แล้ว
เฮ้ยเติมกระสุนแป๊บนึง
คุณทำเหี้ยอะไรอยู่วะ
เติมกระสุนอยู่ฮะ
เอายิงอยู่เร็วเร็ว
เฮ้ย
วืบไหมวืบไหมไม่วืบไม่วืบ วืบปะวะโอ้โห
โอ้โห
เราก็ผ่านไปได้ด้วยไม่ดีฮะ
เลยไม่ดีเลย
โดยไม่ดีฮะ
เมื่อกี้แม่งเผลอหลุด
เผลอหลุดไปไหนอะ
ไปหน้าเดสก์ท็อปอ่ะ
อ๋อ นี่คุณเป็นอะไรกับเดสก์ท็อปอะ ผมเห็นไอ้อะไรคุณก็อยู่แต่เดสก์ท็อปนี่คุณเป็นอะไรก็ไปกันต่อฮะคุณผมให้คุณเปิดก่อนนะ
อืมแล้วมันมาเปิดตามนาน
เห็นไหม
กูว่าละ
แล้วผมก็ยิงใครไม่ได้เอ้ยกูเปิดก่อน น่าเก่งเปล่าเก่งเปล่า
อืม
กูยิงใครไม่โดนเลย
อ่า
เอาไป
อืม
ผมจะมาเกณฑ์พกนะ ยิงใครตายมั้ง เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ที่มันเป็นลูกปืนนะมันคืออะไรอ่ะอ๋อรู้แล้ว รอบอสแล้วรอบอสละ คุณนะมาคุณไปเคลียร์ที่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้ายของเราอ่ะ
ฝั่งซ้ายเหรอ
เออเร็วๆผมเอาตรงกลางเอง
โอเคโอเค
เร็วเร็วเร็วอะหนึ่งวินาทีมีค่า
ต้องยิงตัวที่ใกล้สุดนะเฮ้ยคุณไปขึ้นคุณตัวเลย
อย่าลืมนะหนึ่งวินาทีมีค่า หนึ่งวินาทีมีค่าเร็วเร็วเร็ว เอาให้ตายเอาให้ตาย
อืม
เอ้ยเอ้ยเย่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 แม่ตายแล้วตายรู้สึกว่าจะไม่เคลียร์นะโอ้โห
นะ ไม่เคลียร์
มันจะยกพวกไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอตัวบนไม่กลัวหรอกไอตัวบนมาช้าไอเหี้ยตัวเล็กๆเนี่ย
อืม ตัวเล็กเนี่ย
มันนักขาดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยตายแล้วระเบิดเพลิงเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ไม่ใช่ระเบิด
โน่นมันจะไปแล้วมันจะ
คุณอะ ปืนจะร้อนแล้วฮะปืนผมจะร้อนแล้ว
วิ่งมาฮะ
นั่นไงกูว่าแล้ว เอ้ยปืนกูร้อนแล้ว <laughs> ปืนกูร้อนแล้วมึง
เฮ้ยมันเข้าไปแล้วตัวหนึ่งเว้ยโอ้โหไม่ไหววะไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้โหไปไหนนะ โอ้โหอะไรเนี่ย ว้าวว้าวแดกว้าวแดกว้าวแดกโอ้โห
โอ้โหเอาเฮ้ย
รถครับรถ
โล
เป็นเพราะใครอะ ความผิดนี้คือใครอะ
นี่ เป็นไง
โอ้ย